สวัสดีฮะท่านผู้ชม ทั่วสารทิศนะครับมา วันนี้ครับท่านผู้ชมศึกนี้ไม่มีคำว่าเพื่อนครับสองนักสู้ไทยเลือดเข้มนะฮะต้องปะทะกันกลางเวทีครับนี่ครับคู่นี้ฮะ ทำกลางชายแดนที่กำลังจะปะทะกันนะครับแหมก็มีเวทีนี้ครับ เวทีมวยของบัวขาวนะครับยังสนั่นหวั่นไหวอยู่ครับมา มาท่านผู้ชมครับเปิดตัวมาอย่างดุดันนะครับบัวขาวของเราสะเทือนทั้งเวทีเขาคือ บัวขาวบัญชาเมฆครับขุนเขาจากแดนอีสานครับลูกชาวนาที่กลายเป็นอาวุธแห่งชาตินะครับตอนนี้โอ้โห นี่ฮะเสียงเชียร์สนั่นแน่ครับคืนนี้ครับ คนทั่วโลกจับตาจ้องดูนะครับศึกคู่นี้ครับ นี่คือจอมโหดนะครับ
Ale człowiek, który już bodaj od trzynastu albo czternastu lat mieszka w Szwecji i trenuje
ไทยเจอไทยครับในศึกนั้น ครับโอ้โห นี่ฮะจอมโหด เสียงระฆังยังไม่ดังครับแต่จิตวิญญาณเริ่ม
w Sztokholmie w słynnym
แลกหมัดกันด้วยแล้วมา
Vallentuna
คืนนี้จะไม่มี
bodaj.
คำว่าเพื่อนนะ
Vallentuna Boxing Camp, tak, tam
ฮะไม่มีคำว่าพี่
tam trenuje
ไม่มีคำว่าน้อง
Martin Holm, chociaż on
มีแค่เลือดเท่านั้นครับ ศอกเข่าและเสียงหัวใจของเขาครับนี่ครับสองนักชกมาเจอกันครับ
mało trenuje chyba. Uciekł w cień.
คู่นี้ชก กันสามยกนะท่านผู้ชม
Ale to jest bardzo ciekawe, że w Szwecji, gdzie zabroniony jest boks zawodowy, Muay Thai kwitnie.
เอาละฮะ โอ้คนเต็มเวทีนะ ครับ
I jak widzą Państwo, to jest Sztokholm, a w zasadzie ci, którzy mieszkają w Solnej, to by się obrazili.
ในยุคนั้นนี่บัวขาวที่เป็นขวัญใจ แฟนมวยทั่วโลก กันครับมา ทุกคนรู้จักศิลปะแม่ไม้มวยไทยก็มาจาก
To nie jest Sztokholm, to jest dzielnica, oddzielna gmina
บัวขาวนี่แหละครับโอ้โห
Solna, tam gdzie jest ten słynny stadion,
นำไปให้ต่าง ชาติได้เห็นนะครับ
na którym reprezentacja Polski
ความอันตรายมี แค่ไหนครับนี่
raczej tyłek dostawała zwykle od Szwedów.
ฮะ สมัยนั้นครับสดจะบทเก่านะครับ
Ale tam jest również hala, taka na pięć tysięcy
บัวขาวนี่สดกว่านะฮะจอมโหดนี่เก่าครับ
widzów. W tej hali Paweł Słowiński walczył właśnie z Oliverem Knutem, kiedy przegrywał tytuł, a teraz będziemy mieli walkę o Mistrzostwo Świata W M C
ต้องโคจรมา พบกันนะครับระหว่างไทยกับไทยฮะนี่ฮะ จอมโหด ฮะ จอมโหดเกียรติศักดิ์นะครับมาชื่อเต็ มๆของแกนะฮะ
siedemdziesiąt jeden kilogramów, najpopularniejsza kategoria na świecie.
คู่นี้ชกกันสามยกนะครับมาครับเสียงระฆังเริ่มดังครับมาครับโอ้
Ponieważ walka na zasadach boksu tajskiego,
โห เริ่มครับยกที่หนึ่งครับท่านผู้ชม มา
więc
โอ้
odzywa się również tajska muzyka, czarne spodenki to
เหมือนกุนขแมมกันครับ จอมโหด หน้าตาคล้ายคลึงครับเอา
Buakaw,
วานไปฮะ
dwadzieścia trzy lata,
มาเดินเข้าหาบัวขาวครับ
jego rywal zdecydowanie bardziej doświadczony, trzydzieści pięć lat,
เตะซ้ายทักทายบัวขาวเบาๆฮะจอมโหด ถีบฮะอายุเยอะกว่านะครับ
dwieście osiemdziesiąt walk ma na swoim koncie,
บัวขาวนี่ สดกว่าแน่นอนครับสมัยนั้นฮะ
dwieście pięćdziesiąt trzy zwycięstwa, dwadzieścia cztery porażki,
ถีบออกครับ บัวขาว ต่อยโอ้ยต่อย ซ้ายเข้าไปครับมามา
osiemdziesiąt z tych zwycięstw zakończonych przed czasem.
ไม่มีคำว่าพี่ไม่มีคำว่า
No i zdecydowanie bardziej od Buakawa utytułowanym zawodnikiem,
เพื่อนนะครับคืนนี้ฮะ เล่นกันให้แหลกครับถีบออกครับบัวขาว
dlatego że on dawno, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym
ไม่ฮะ แม่เข้าไปต่อยขวาครับจอมโหดสับศอกขวาโอ้โห
był mistrzem stadionu Lumpini, czego Buakawowi nigdy nie udało się zrobić.
มา พี่จะเปิด
On przegrał finałową walkę, jest wicemistrzem
เลือดน้องแล้วฮะเตะ ขวาบัวขาวไม่สะทกสะท้านฮะ
stadionu Lumpini, natomiast również Jampot jest
เตะขวาขึ้นครับจอมโหด มาหน้าแกนี่นิ่งกริบ
dwukrotnym
เหลือเกินครับพร้อมเชือดครับ
mistrzem innego stadionu,
จะมาเจอไอ้เครื่องจักรสังหารอย่าง
Rajadamnern. Natomiast jeżeli chodzi o Buakawa, tam jest trzeci stadion w Bangkoku, może mniej znany.
บัวขาวบัญชาเมฆนี่จะอยู่ยังไงครับเอามา รวมลุ้นกันต่อไปครับมา เตะซ้ายทักทายครับ บัวขาว
On, Mariusz Cieśliński, niedawno był w Bangkoku, zdobywa medal Mistrzostw Świata, opowiadał mi, że był także na tamtym stadionie
ต่อยขวามาครับ อุ้ยต่อยขวา หนึ่งทีครับจอมโหด จอมโหดนะฮะ ทีบโอ้โห แม่ จระเข้ฟาดหางครับ
i Buakaw wygrał właśnie rywalizację w wadze do sześćdziesięciu dziewięciu kilogramów
มา เล่น ลูก ลีลาลูกลูกไม้ มวยไทยนะครับมา
tamtego stadionu.
เหยียบซ้ายเข้าไปครับจอมโหด เตะซ้ายหนึ่งทีครับเขี่ยวหัวเข่าฮะบัวขาวยังนิ่งอยู่นะครับรอสวนรอโต้จังหวะสองครับอย่าหลุดอย่าหลวมเข้ามานะครับจอมโหด พี่กับพี่ครับคืนนี้ไม่มีคำว่าพี่แล้วครับบัวขาว
Chyba całego K jeden.
มา เตะซ้ายหนึ่งทีครับโอ้จอมโหดสับศอกซ้ายสวนออกมาฮะท่านผู้ชมมา
Dominował, absolutnie dominował w każdej rundzie.
โอ้โห
Mimo to sędziowie pomagali nieco Masato.
นี่ฮะ เริ่มเปิดของมีคมแล้วต่อยขวาหนึ่งทีครับจอมโหดสับศอกขวาหนึ่งทีครับโอ้โห
Dodatkowa. Buakaw zgnębił Masato i, i zdobył tytuł.
มา โดดสับศอกครับ โอ้ยเตะซ้ายคืนครับมา
Tak, widzieli Państwo, to jest ta akcja, którą można zobaczyć tylko w wykonaniu zawodników z Tajlandii.
จะโดดไปโอ้โห แกจะเล่นกระโดดสับศอกบัวขาวนะครับ มาจอมโหด
Oczywiście w W F C, czyli tu jest walka z łokciem,
เจตนาดีครับแต่ทำไม่ได้นะ
akcja łokciem z góry niedawno podczas turnieju S jeden, który transmitowaliśmy dla Państwa na antenie Eurosportu.
ฮะ มา บัวขาวนี่ก็นิ่งสุขุมนุ่มลึกจริงๆครับยังไม่กระโตกกระตาก ครับต่อยขวาหนึ่งทีครับบัวขาว
Jeden także ze znakomitych tajskich zawodników, który wygrał ten turniej, Sawangkaew, zaprezentował nam efektowny knockout w taki właśnie sposób.
สับศอกขวาอีกแล้ว ครับโอ้ยมาศอกกลับมาโดนหมัดขวาสวนครับโอ้ยจอมโหด มา ลูบหน้า ปะจมูกนะครับ เตะขวาหนึ่งทีครับบัวขาวโอ้ยถีบออกครับมานี่ฮะ
Mieliśmy przed chwilą fajną,
เตะขวาคืนครับจอม โหดเตะฮะ
bardzo ładną akcję Jomhoda,
โอ้หน้าแกยังสดใสสมัยนะครับยังห้าวนะบัวขาว
który, który zaatakował fistem, ale w tempo został skarowany bardzo mocno
อย่าเอาซุงไปขวางครับนี่ครับคนกำลังห้าวครับมาถีบออกครับบัวขาว
e, prawym prostym przez Buakawa.
มา จอมโหดเดินเข้าหาฮะท่าน ผู้ชม
A to jest, proszę Państwa, ogólnie rzecz biorąc,
ถีบออกครับ เสียบเข่าซ้ายครับแม่สวยฮะต่อยขวาหนึ่งทีเตะขวาคืนครับบัวขาว
taka wycieczka europejska Buakawa, dlatego że
จะให้พี่ทำให้เฉยได้ไง ครับต้องมีคืนมั่งครับมา
brał udział w tej właśnie walce, kiedy to
นี่ฮะ
zmierzył się o tytuł mistrza świata, obrońcą tytułu jest Jomhod.
ถีบออกครับบัวขาว
Później był taki mecz między Holendrami a Tajami, który także pokazywaliśmy Państwu na antenie Eurosportu.
เดินเข้าไปแม่จะสับศอก บัวขาวนะท่านผู้ชม แม่มา บัวขาวรอดักรอ โต้อยู่แล้วครับจอมโหด
Mecz wygrany przez Tajlandię cztery do zera
เตะซ้ายหลุดครับเตะขวาคืนครับนี่ครับเตะอัดตูดไปเลยครับบัวขาว
i tam również walczył Buakaw. No i przypomnijmy, że także na początku kwietnia była pierwsza eliminacja
ไวจริงๆครับดึงจังหวะเดียว ต่อยขวาเตะขวาหนึ่งทีครับบัวขาว
K jeden Max, w której również
ต่อยซ้ายหนึ่งทีโอ้ย จอมโหดจะเข้าหลวมนะครับมา
Taj walczył, a więc no, narzucił sobie ostre tempo.
หมดยกที่หนึ่งครับท่านผู้ ชม เข้าหลุดเข้าหลวมนี่อันตรายนะบัวขาวรอดักซ้ายอยู่แล้วครับมา มาต่อเกมมันที่ยกที่สองครับ
Druga runda przed nami.
คู่นี้ชกกันสามยกนะฮะ มาถีบออกครับจอม โหด
No, trzeba przyznać, że jeżeli walka toczy się według reguł Muay Thai, wygląda troszeczkę inaczej niż
บัวขาวยังนิ่ง อยู่นะครับท่านผู้ชม นี่ครับเพชร ฆาตบนเวทีเตะขวาหนึ่งทีครับ
Wygląda zupełnie inaczej. I inaczej też walczył Buakaw.
ไอเครื่องจักรสังหารนะครับตำนานที่ ผมกล่าวไว้ฮะไอเครื่องจักรสังหารนี่คือบัวขาวนะ
To też tutaj widać. Jest,
ฮะ
w K jeden musi być
นี่ครับพร้อม
znacznie bardziej dynamiczny. Tutaj,
คู่ต่อสู้ไม่เคย ปานีครับอยู่บนเวทีนี่
tutaj jednak
ไม่มีคำว่าปานีฮะ
walka jest bardziej statyczna, z takimi zrywami charakterystycznymi dla boksu tajskiego.
เต็มที่กับ ชีวิตครับถีบออกครับบัวขาว มา ออกได้หรือยังครับอาวุธต่อยขวาครับ
Bardzo często zawodnicy walczący według tych reguł
จอมโหดกระโดดเตะสองชั้นไปหนึ่งทีครับ บัวขาวคืนด้วยศอกครับมา
stoją z boczna. Jeżeli obaj pochodzą z Tajlandii,
เอา มา เขาหัวเครื่อง
stoją bardzo blisko siebie w takim kontakcie, aby każdy cios, każde kopnięcie dochodziło do rywala.
ร้อนกันแล้วครับตอนนี้ฮะ กระโดดนู่นกระโดดนี้ เตะซ้ายคืนครับบัวขาวโอ้โห ถีบออกฮะเ
Często mówi się o zawodnikach właśnie wywodzących się z Tajlandii, że to jest według tej zasady, że słabszy odpada.
ขี่ยขาครับเตะขวาคืนครับจอมโหด มา มา เตะฟรีๆได้ไงไอ้หนูเตะขวา
To jest walka na przetrzymanie, na przełamanie rywala.
คืนครับบัวขาวสวยฮะ จอมโหด เดินเตะขวาเนี่ยเล่น หน้าขากันแล้วนะครับ
Widzą Państwo, tu nie ma e, żadnych
วัดช่วงล่างครับ
ucieczek, to jest walka w jednej linii,
ใครจะหนึบ ใครจะแข็งกว่ากันครับเตะซ้ายครับบัวขาวมา
to jest blokowanie, przyjmowanie
แข้งหน้าใน บัวขาวเตะหนักเตะ
kopnięć, to są akcje łokciami, ale każde dochodzi, nie ma uniku.
แน่นจริงๆนะฮะ แข้งซ้ายเขา แข้งหน้านะโอ้โห
Zawodników jest bardzo mało.
ยืนออกมา เตะซ้ายหนึ่งทีโอ้ยมา
Widzieliśmy przed chwilą, jak stoickim spokojem Buakaw zniósł ten potężny zamach zadany low kick w wykonaniu Buakawa.
เต็มเต็มล่องแข้งครับจอมโหดรับไปฮะ มา เตะขวาหนึ่งทีครับโอ้โหมาท่านผู้ชม สนั่นเวทีครับคนโอ้โหแทงเข้าขวาครับ จอมโหดเตะซ้ายคืนฮะ มา
Obrońcą tytułu jest
มาต่อยขวาหนึ่ง
Jump
ทีครับบัวขาวโอ้โห
no ale Buakaw ma ogromną chęć na ten tytuł.
เสียงเชียร์สนั่นครับตอนนี้โอ้ยต่อยขวาหลุดครับโดนครับโอ้
Trzeba przyznać, że został znakomicie wypromowany przez swojego menadżera.
ย โดนขวาบัวขาวครับจอมโหดอย่า เข้าหลวมครับ
W tej chwili jest bez wątpienia najlepiej rozpoznawalnym zawodnikiem boksu tajskiego, choć śmiem twierdzić, że wcale nie najlepszy.
บัวขาวเห็นนะ ครับรอดักอยู่แล้วครับ บัวขาวถีบออกฮะ ยกกาดให้มิดครับ จอมโหดกระโดดกลับเตะโอ้ยังไงครับท่าโอ้ยบัวขาวเตะสวนเตะ
Po prostu w Tajlandii tak zdecydowano, że należy pokazać właśnie
สวนขึ้นครับสองดอก ครับ แข้งขวาเอาไปชิมครับโอ้โหมาเดินเข้าหาสาดแข้งซ้ายบัวขาวโอ้ยระวังศอกกับจอมโหดมา
próba akcji Jumphoda, ale
แผนดีครับเจตนาดีครับจอมโหด
Buakaw jest młodszy od swojego rywala o te dwanaście lat.
ศอกกลับสวนเลยนะฮะท่านผู้ชม มาจังหวะแรกตายครับต่อยขวา คืนเตะซ้ายตามครับบัวขาว
Refleks na pewno lepszy.
มา ไอ้หนู
Mało klinczu.
ไอ้หนูนี่คือบัวขาวนะครับจอมโหดนี่อายุเยอะกว่าบัวขาวครับสมัยนั้นครับเตะซ้ายครับบัวบัวขาวโอ้โห นี่ฮะ นี่ฮะตบซ้ายมาจังหวะตบซ้ายนี่อันตรายโอ้ยสับศอกซ้ายครับจอมโหดมาเอาครับ เอาครับนี่สับศอกคืนครับโอ้โหเอาไม่มีใครยอมครับต่อยขวาคืนครับบัวขาวมา
Buakaw zaczyna zdobywać przewagę, ale łatwo mu na pewno nie będzie.
จิ้มสายลำตัวครับเตะซ้าย คืนครับบัวขาวโอ้โห จอมโหดพยักหน้าบอกเตะมาไอ้หนูศอกมาต่อยขวาครับบัวขาวมา
Tego tytułu Jumphod na pewno nie odda mu za darmo.
เตะขวา โอ้ ย จอมโหดอย่าไปยืนรับ ครับโอ้ยเตะขวานั่นไงครับโอ้ยไม่ยกบังครับท่านผู้ชมจังหวะภาพช้าจิ้มซ้ายลำตัวแล้วสาดแข้งขวาไปยังโอ้โห
Witam Państwa, fantastyczna
โอ้ยขัดนะฮะ แกไม่ยกขาบังไปรับไปสองแข้งครับโอ้โหบัวขาวเตะหนักนะฮะท่านผู้ชม
Kombinacja Buakawa
ยังกับสิบล้อพุ่งเข้าชนนะฮะ
zakończona piekielnie mocnym
โอ้โห
low kickiem, ale nie wiem, czy nie decydował ten cios w korpus
ไม่ฮะยังกระ ท่อนสูงฟาดนะบัวขาว เตะทั้งทีนะ
Chyba tak, chyba tak, bo
เอาบัวขาวพร้อมขย้ำนะ บัว
trzyma się
จอมโหดครับ
wyraźnie za brzuch.
สมาธิต้องมาฮะ
Myślę, że
ต้องคุมให้อยู่ครับ จังหวะ
to miało duże znaczenie.
บัวขาวขย้ำครับตอนนี้เสียบเข่าขวา ครับ
I akcja kolanem w wykonaniu Buakawa i kolejny cios w korpus.
จิ้มซ้ายลำ ตัวโอ้โหเรียบร้อยครับมา ลงไปกองครับท่านผู้ชม
Jest kolejne liczenie, ale nie wydaje mi się, ale aby Jumphod
โอ้ยแกจุกตั้งแต่ก่อนหน้าแล้วนะฮะ
przystąpił do następnej rundy i w ten sposób Buakaw
โดน ซ้ายลำตัวอัดเข้าไปอีก โอ้ยไม่ไหวครับ
do swojej kolekcji dorzuca następny tytuł, tym razem tytuł Mistrza Świata
สดบทเก่าจริงๆครับนี่ครับชื่อมี ไว้เรียกครับ กระดูกมีไว้ต้มครับนี่ฮะบัวขาววันชา เมฆโอ้โห
organizacji World Muay Thai Council w kategorii do siedemdziesięciu jeden kilogramów o jakże efektownym zwycięstwie nad Jump-Hodem
สมัยนั้น นะท่านผู้ชม ดูภาพช้า นะฮะไปยังโอ้ย นี่จังหวะจิ้มสายลำตัวครับดูหน้าแกครับ
Kiatisakiem.
แบบจะฆ่าจริงๆนะท่านผู้ชม นี่ฮะ จังหวะต่อยขวาไปนะครับมา จอมโหดไม่โหกระโดดเตะครับ บัวขาว มา ดูภาพช้านี่ นี่ครับจังหวะเตะบัวขาวเตะสวนนะ ออกแข้งขวาตามครับบัวขาว
Czekamy na powtórkę
นี่ครับจิ้มโอ้ยนี่ครับ
tej decydującej akcji.
Tam były hak
เนี่ยไปยืนรับแข้ง บัวขาวครับโอ้ย
To był
wątrobę, a dopiero później
ล้มทั้งยืนนะครับท่านผู้
potężny cios w wątrobę i
nastąpił ten
ชมนี่เสียบ
dopiero,
low kick.
เข่า
dopiero dogrywka low kickiem, a tutaj
ตามด้วยฮุกขวาลำ ตัวครับโอ้ย
A teraz był cios
już akcja
ลงไปกองครับ
chyba w splot
kończąca.
ท่านผู้ชม
słoneczny również.
Ale wydaje mi się, że pozostanie
ไปเยี่ยงโอ้ยไม่อยู่แล้วครับยังกระซุงฟาดนะตอนนี้ฮะ
tak. Fantastyczna akcja Żłaka
มา ถ้าคุณยังหายใจอยู่นะครับแล้วชอบมวยเดือดๆแบบนี้นะครับอย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามไว้เลยนะครับเพราะศึกหน้ามาแน่ครับบัวขาวจะเจอกับใครเดี๋ยวผมจะเอามาลงให้นะคุณจะไม่พลาดเด็ดขาดครับกดติดตามไว้ครับแล้วเจอกันศึกหน้าครับเพราะของจริงครับยังไม่จบนะครับนี่